มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคนที่ไม่เคยอ่านสามก๊กนะครับก็คิดว่าเฮ้ยเราจะอ่านสามก๊กไปทำไมอ่านไปแล้วเนี่ยมันก็เอาไปใช้จริงไม่ได้เพราะว่ามันก็ผ่านมา สองพัน ปีแล้วใช่ไหมก็มีหลายคนคิดอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆแอดนะครับคิดอย่างนี้จริงๆนะครับเขาพูดว่าเอ้ยเราจะอ่านสามก๊กไปทำไมอ่านไปเนี่ยมันก็อ่านใจคนไม่ได้หรอกนิสัยคนก็เปลี่ยนไปการในด้านการศึกการสงครามเนี่ยการทหารพวกเนี้ยเทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปไกลนะมันก้าวหน้ากระโดดไปเยอะมากเลยนะเราไม่สามารถเอามาใช้ได้จริงนะครับผมขอตอบคำถามนี้ให้นะครับทุกท่าน
คนที่มาเป็นใคร เชื้อพระวงศ์ต้าฮั่น เล่า
นิสัยคนเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าผ่านไป หนึ่งหมื่น ปีผ่านไป สองหมื่น ปี ผ่านไป สามหมื่น ปีคิดว่ามันจะเหมือนเดิมไหมครับทุกท่านแน่นอนครับคำตอบคือเหมือนเดิมครับทุกท่านไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่แสนปีนะครับนิสัยมนุษย์เนี่ยครับยังไงก็เหมือนเดิมครับทุกท่านไม่เคยเปลี่ยนนะครับมนุษย์เนี่ยครับมีความโลภครับมีความหลงครับมีความยโสโอหังครับแล้วก็มีความอยากได้อยากมีนะครับเนี่ยคือพื้นฐานของมนุษย์ครับทุกท่านยังไงก็ไม่เคยเปลี่ยนครับไม่ว่ายุคสมัยนะครับจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตามครับในด้านการศึกการสงครามเนี่ยครับภูมิศาสตร์หรือว่าจะเป็นการวางแผนการกลยุทธ์อะไรต่างๆนะครับมันก็ยังเอามาใช้ได้นะครับทุกท่านหรือว่าแทคติกต่างๆนะครับหรือการจัดทัพนะครับยังไงก็ใช้เหมือนเดิมครับแค่ว่าอาวุธที่มันใช้นะครับมันเปลี่ยนแปลงไปครับอาวุธเนี่ยครับมันก็พัฒนาตามยุคตามสมัยนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับในการทำสงครามเนี่ยครับมันก็คือการแย่งชิงดินแดนแล้วก็ทรัพยากรมาถูกต้องไหมครับทุกท่านฉะนั้นนะครับยังไงมันก็ต้องเกิดการปะทะนะครับแล้วก็การวางแผนในการรบนะครับแล้วก็ต้องเกิดการแย่งชิงดินแดนอยู่แล้วครับทุกท่านไม่เคยเปลี่ยนนะครับและสงครามเนี่ยครับจะคู่กับมนุษย์ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงครับทุกท่านยังไงก็มีตลอดไปครับแล้วก็มันจะไม่เปลี่ยนครับอยู่ที่ว่ามันจะเกิดมากเกิดน้อยครับแล้วก็เกิดในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่หรือว่าเกิดในรุ่นลูกเราต่อไปครับไอ้นี่ก็ต้องไปดูกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาป้ายยานะครับให้เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยครับหลงรักในสามก๊กครับไปดูครับคำถามเรื่องแรกนะครับจะเป็นเรื่องอ่านใจสามอ่านใจคนนะครับสามก๊กเนี่ยครับสอนให้เราอ่านใจคนนะครับอ่านคนออกใช้คนเป็นทันเล่เหลี่ยมคนนะครับมันจะมีคำพูดนะครับที่เขาบอกว่าอ่านสามก๊กเนี่ยจบสามรอบเนี่ยครับครบไม่ได้เนี่ยครับความหมายนะครับมันมีสองนัยยะนะครับความหมายแรกนะครับก็คือพวกที่อ่านหนังสือสามก๊กนะครับพวกอ่านประวัติศาสตร์นะครับคนพวกนี้ครับส่วนใหญ่เนี่ยครับจะมีนิสัยที่ว่าชอบอ่านสามก๊กนะครับแล้วก็อ่านแต่สามก๊กครับอย่างอื่นไม่เอาเลยฉันไม่เอาเลยพอมันเป็นอย่างนั้นครับการสอบราชการนะครับในสมัยก่อนนะครับในประเทศจีนนะครับมันก็สอบไม่ได้นะครับเพราะทำไมล่ะครับเพราะว่าไอ้เนื้อหานะครับในการสอบนะครับมันมีหลายข้อนะครับมันมีหลายเรื่องนะครับแต่คนที่อ่านสามก๊กนะครับก็จะสนใจเฉพาะเรื่องนี้ครับมันก็เลยสอบตกครับก็เลยคบไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับส่วนอีกความหมายนะครับก็คือว่าพวกที่อ่านสามก๊กหลายๆรอบเนี่ยครับพวกนี้มันเป็นคนเหลี่ยมจัดครับเหลี่ยมจัดแพรวๆเลยครับรอบจัดนะครับอ่านคนออกมาเลยครับต้องพูดอย่างนี้มากกว่าว่ามันทำให้เราฉลาดขึ้นครับทุกท่านเราอ่านคนทันเนี่ยครับเลยยกตัวอย่างอีกเคสนึงก็ได้นะเป็นเคสถ้าเราอยู่ในสนามการเมืองนะครับทุกท่านเราอยู่ในสภาเนี่ยครับแล้วรอบตัวเราเนี่ยครับมันมีแต่คนที่เหลี่ยมจัดนะครับมีแต่คนหัวหมอนะครับและเพื่อนๆเนี่ยครับเป็นคนซื่อตรงนะครับแล้วคิดว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงครับถ้าเราอยู่ท่ามกลางคนพวกนี้ครับแน่นอนครับยังไงเราก็ต้องอ่านคนพวกนี้ให้เป็นครับแล้วก็ต้องมีเหลี่ยมบ้างติดตัวครับเพื่อเอาตัวรอดครับทุกท่านโลกมันโหดร้ายนะครับทุกท่านมันเป็นโลกที่ปลาใหญ่นะครับกินปลาเล็กนะครับฉะนั้นมันไม่มีหรอกครับอะไรแบบนั้นนะครับอย่างที่เพื่อนๆคิดนะครับว่าเราต้องซื่อตรงนะครับไม่มีใครได้ดีเพราะว่าซื่อตรงนะครับทุกท่านผมไม่เคยเห็นนะครับอย่างน้อยก็ต้องมี ขาวกับดำนะครับหมายว่าเหรียญสองด้านนะครับต้องมีติดตัวนะครับทุกท่านไม่มีใครที่มันดีไปหมดไม่มีใครที่มันแย่ไปหมดครับทุกท่านเนี่ยคือโลกของมนุษย์ครับสามก๊กนะครับปัจจุบันเนี่ยครับมันก็มีหลายตำรานะครับจะมีตั้งแต่เรื่องหลอกวนจงนะครับเป็นวรรณกรรมนะครับผสมประวัติศาสตร์อิงประวัติศาสตร์นะครับสัดส่วนนี้จะอยู่ประมาณที่จริงประมาณสักหกสิบนะแล้วก็มีวรรณกรรมที่เสริมเข้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือหลักๆนะครับจะเป็นในด้านตัวละครนะครับพวกตัวละครเอกอะไรพวกนี้ครับจะเป็นตัวหลักเลยครับมีตามบันทึกประวัติศาสตร์จริงๆครับแต่ยังมีบางอย่างนะครับพวกรายละเอียดปลีกย่อยอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับจะเสริมเข้ามานะครับเป็นการเติมแต่งไปนะครับหรือว่าพวกที่เวอร์วังอลังการอะไรมันนั้นนะครับมันจะไม่มีนะครับนี่คือวรรณกรรมนะครับถ้าอยากศึกษาสามก๊กนะครับให้แตกฉานนะครับแอนแนะนำว่าให้ศึกษาสามก๊กเนี่ยครับทั่วเลยครับหมายถึงว่าตั้งแต่ยุคราชวงศ์ซ่งเลยนะครับคือตั้งแต่แบบว่ารากเหง้าเลยนะครับก่อนที่จะรวมชาติเป็นชาติจีนได้นะครับคำว่าจีนนะครับความหมายมันก็คือตรงกลางนะครับไชน่านั่นแหละครับทุกท่านก็คือมันเป็นการให้เกียรตินะครับสมัยของพระเจ้าฉินชีฮ่องเต้นะครับทุกท่านเนี่ยคือความหมายของเขานะครับฉะนั้นประเทศจีนนะครับยิ่งใหญ่มานานแล้วครับทุกท่านถ้าเราอยากศึกษาตะวันออกนะครับให้ดูวรรณกรรมของสามก๊กครับทุกท่านเพราะวรรณกรรมสามสามก๊กเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องการใช้คนนะครับมันจะต่างกับคนพวกตะวันตกนะครับตะวันตกเนี่ยครับถ้าเพื่อนๆชอบฝั่งตะวันตกนะครับให้ไปดูกรีกกับโรมันนะครับเป็นตัวอย่างนะครับนั่นก็คือรากเหง้าของเขานะครับซึ่งสองระบบนี้ครับสองขั้วนะครับคนละทวีปเนี่ยนะครับนิสัยมันต่างกันมากเลยครับทั้งแนวคิดนะครับปรัชญานะครับทัศนคตินะครับแล้วก็การใช้ชีวิตนะครับมันต่างกันหมดเลยครับคนเอเชียอย่างเราเนี่ยครับจะเน้นเรื่องคนเป็นหลักใช่ไหมล่ะเพื่อนๆจะเห็นในสามก๊กนะครับว่าจะเน้นเน้นคนเป็นหลักนะมันจะเป็นเวลาเวลาก็สู้กันนะครับมันจะเป็นแบบว่าเอ้ยไม่ต้องวางแผนก่อนไปดูก่อนพอเราไปดูใช่ไหมเอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้ฝ่ายตรงข้ามเจอใครโอเคเอาคนนี้ไปแล้วก็ไอ้คนที่โดนส่งไปครับมันจะไปวางแผนวางอะไรของมันเองครับนี่ก็คือคนเอเชียนะครับนิสัยความคิดของเรานะครับแต่คนตะวันตกเนี่ยครับเขาจะต่างกันนะคนตะวันตกเนี่ยครับจะใช้แนวระบบครับทุกท่านซึ่งระบบเนี่ยครับหมายถึงว่าว่าไม่รู้ว่าเธอจะรบอะไรยังไงมันยังไม่ทันรบอะคือวางแผนไปก่อนล่วงหน้าแล้วครับแล้ววางแผนแล้วก็เดินตามแผนนั้นครับเนี่ยคือคนตะวันตกนะครับคือไม่ได้สนใจเรื่องคนครับว่าแม่ทัพเนี่ยจะเป็นใครอะไรยังไงครับขอแค่ว่าให้มันทำตามแผนนะครับตามตามระบบที่วางแผนไว้แค่นั้นก็พอแล้วครับเนี่ยคือความแตกต่างนะครับของคนตะวันออกกับตะวันตกครับทุกท่านถ้าสองอย่างนี้ครับมาอยู่ในตัวเพื่อนๆนะครับคิดว่าเนี่ยแอดคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยครับคงจะเป็นคนที่เทพมากเลยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเนี่ยครับเก่งแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยครับได้ทั้งสองอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ยากนะครับเพราะคนเราเนี่ยครับได้อย่างมันก็ต้องเสียอย่างครับมีความเชี่ยวชาญด้านนะครับก็ต้องเสียอีกอย่างนะครับเป็นเรื่องปกติครับแล้วก็มันจะมีบางคนนะครับที่คิดว่าเอ้ยถ้าคนเอเชียอย่างเราเนี่ยเก่งจริงแล้วมันจะแพ้อังกฤษได้ไงนะครับต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าถ้าเพื่อนๆศึกษาประวัติศาสตร์จริงๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าคนเอเชียนะครับในสถิตินะครับตั้งแต่มีโลกนี้ครับตั้งแต่มีมนุษย์ขึ้นเนี่ยครับทุกท่านคนเอเชียนะครับเป็นใหญ่มากที่สุดแล้วครับมีอำนาจมากที่สุดแล้วครับตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับก่อนที่จะมีศาสนาอีกนะครับทุกท่านคนเอเชียเราเนี่ยครับรบเก่งนะครับผมบอกไว้นะครับวางแผนการรบเก่งนะครับดูจากภาพนี้ก็ได้ครับทุกท่าน เห็นไหมครับนี่ก็คือคนเอเชียนะครับในการวางแผนการรบนะครับส่วนนี้ก็คือคนตะวันออกนะครับตะวันตกนะครับในสมัยกรีกโรมันนะครับเห็นไหมเห็นความต่างไหมครับทุกท่าน มันต่างกันนะครับ แต่ด้วยความที่คนเอเชียอย่างเรานะครับมีคนเยอะเกินไปครับพอมีคนมากครับปัญหาก็มากตามครับอาหารก็มีเยอะเกินไปครับมันไม่ได้ขาดแคลนนะครับเหมือนคนตะวันตกนะครับเพื่อนๆดูอาหารที่เขากินนะครับคนตะวันตกนะครับมันมีอาหารที่มันให้พลังงานสูงเห็นไหมครับจะเป็นอาหารที่มันแบบว่าแคลอรี่สูงนะครับให้พลังงานสูงเพราะว่าเขาต้องรบประจำนะครับทำสงครามประจำนะครับในจะสภาพภูมิอากาศนะครับที่เลวร้ายนะครับทุกท่านหนาวมั่งหนาวก็หนาวสุดนะครับร้อนก็ร้อนสุดนะครับปลูกอะไรก็แทบไม่ขึ้นครับเนี่ยคือคนยุโรปนะครับในแต่ละวันเนี่ยครับเขาต้องหาเอาตัวรอดนะครับซึ่งต่างคนเอเชียอย่างเรานะครับทุกท่านแล้วก็เหมือนเป็นกรณีของเคสสมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้นะครับ ฝรั่งเศสเนี่ยครับเห็นไหมครับครั้งแรกเนี่ยครับเขาเป็นผู้ชนะในสงครามเห็นไหมครับแต่อังกฤษก็เหมือนกันครับคือฝั่งพวกเนี่ยครับฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยครับทุกคนเลยเกือบทุกรายเลยครับคือเขาเป็นผู้ชนะใช่ไหมล่ะพอเราเป็นนักมวยนะครับเปรียบเหมือนนักมวยก็ได้ครับเราเป็นนักมวยนะครับเราได้แชมป์มาตลอดเราไม่เคยแพ้ใครครับก็ได้ใจสิครับก็ไม่ฝึกซ้อมใช่ไหมไม่พัฒนาตัวเองครับซึ่งต่างกับคนแพ้ครับคนแพ้เนี่ยครับต้องดิ้นรนนะครับพัฒนาตัวเองนะครับเพื่อตัวเองนะครับก้าวทันเขานะครับตามทันเขาได้แล้วก็ชนะเขาได้นะครับซึ่งมันต่างกันมากเลยครับบริบทเนี่ยครับผมมองว่าเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมมากกว่านะครับทุกท่านเนี่ยคือสิ่งสำคัญนะครับคนเอเชียอย่างเราเนี่ยครับชนะมาตลอดนะครับแทบไม่เคยแพ้ใครเลยครับการพัฒนามันก็เลยหยุดลงครับหรือในด้านด้านการแพทย์นะครับทุกท่านด้านการแพทย์เนี่ยก็ต่างกันสุดขั้วเลยนะครับเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมการแพทย์ของตะวันตกนะครับตะวันตกเนี่ยเขาจะบอกว่าอ้าวคุณเครื่องในพังใช่ไหมอ้าวคุณตับไส้ไส้พุงขาดใช่ไหมโอเคเย็บมันซ่อมมันแต่คนจีนเนี่ยครับคนจีนเนี่ยหรือว่าคนเอเชียอย่างเราเนี่ยครับต่างนะคนเอเชียอย่างเราเนี่ยครับเขาจะบอกเลยเฮ้ยพี่พี่อย่าเครียดนะพี่เครียดมากไปเนี่ยลมปราณจะไม่ไหลนะเลือดลมจะไม่คล่องนะเนี่ยคือก็คืออย่างละนิดอย่างละหน่อยครับจะเป็นแนวนี้ครับคนจีนนะนะพอเสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องเอ้ยพี่นะห้ามกินของแสลงนะพี่ต้องกินอย่างนี้นะกินอย่างนั้นนะพี่ต้องกินสมุนไพรตัวนี้นะแล้วมันจะช่วยบำรุงนะแล้วก็ทำกายภาพบำบัดนะทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่อ่ะเห็นไหมหรืออีกเคสนึงก็คือเป็นหมอวัวตงนะครับเห็นไหมหมอวัวตงหรือว่าพวกไอหมอหลวงแพทย์อะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะมีเป็นระดับขั้นตอนเลยครับคือเขาไม่ใช่แบบว่าแก้ปัญหาโดยตรงนะครับคือไม่ใช่แบบว่าเออขาหักใช่ไหมโอเคเย็บมันแล้วก็ต่อกระดูกมันคือไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเขาจะเน้นภาพรวมเป็นหลักนะครับนี่ก็คือคนจีนครับกับคนยุโรปนะครับก็เลยต่างกันมากเพื่อนๆเห็นไหมนะครับแค่จากความคิดเนี่ยครับทัศนคตินะครับเห็นไหมผลลัพธ์นะครับมันก็เลยต่างกันเห็นไหมล่ะระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนะครับมันต่างกันสุดขั้วเลยครับถ้าได้สองอย่างนี้ถามว่าดีไหมครับดีมากเลยเพราะว่าคนยุโรปใช่ไหมอ้าวคุณแก้ปัญหาที่ต้นเหตุใช่ไหมโอเคได้โอเคแก้มาส่วนเราเนี่ยครับค่อยๆทำค่อยๆเริ่มค่อยๆจี้ค่อยๆทีละนิดอย่างละหน่อยและภาพรวมมันก็จะดีขึ้นนี่คือคนเอเชียนะครับถ้าสองอย่างนี้มารวมกันผมคิดว่าสุดยอดครับ สามก๊กนะครับหรือวรรณกรรมจีนเนี่ยครับสอนอะไรเราบ้างนะครับไปดูนะครับไม่ต้องคนไทยอย่างเราหรอกครับ แม้แต่พวกตะวันตกนะครับหรือพวกอเมริกาเนี่ยครับเขาเนี่ยพวกเขาเนี่ยครับยังต้องมาศึกษาสามก๊กเลยนะครับทุกท่านเพราะว่าสามก๊กเนี่ยครับมันก็คือในเรื่องการใช้คนอ่านคนแล้วก็ใช้คนเป็นนะครับเนี่ยคือหลักผลนิสัยของคนเอเชียเลยครับทุกท่านพวกคนยุโรปเนี่ยครับเขาไม่มีในเรื่องนี้ครับก็เลยต้องมาศึกษาจากเรานะครับส่วนเราเนี่ยครับก็ไปศึกษาจากเขาในเรื่องระบบครับเนี่ยคือเป็นเป็นแบบว่า win-win กันนะเพราะว่าคุณมีอย่างหนึ่งเราก็มีอย่างหนึ่งแต่เราไม่มีอย่างหนึ่งเราก็คุณก็มีอย่างหนึ่งประมาณนั้นนะครับก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนกันครับแชร์วัฒนธรรมนะครับแล้วก็แนวคิดแล้วก็ปรัชญากันครับ เดี๋ยวในด้านพวกธุรกิจแล้วกันนะพวกเศรษฐศาสตร์หน่อยนะ economic อะไรพวกนี้ครับคนเอเชียอย่างเราเนี่ยครับจะเน้นลดราคาครับสินค้าเนี่ยคุณภาพเท่ากันครับแล้วก็ทำราคาถูกนะครับแต่พวกตะวันตกนะครับยุโรปเนี่ยครับคนพวกนี้ครับเขาจะทำสินค้าแบรนด์เนมครับมีสินค้าที่เป็นราคาสูงครับมีราคาสูงคือแข่งขึ้นราคาครับพวกยุโรปนะเพื่อนๆสังเกตดูดีว่าจะมีแต่ของแบรนด์เนมครับแล้วก็รวยมากเลยครับพวกนี้ก็จะเป็นบริษัทที่มันมีราคาสูงมากเลยครับเขาสนใจเฉพาะตลาดบนครับแต่คนเอเชียเนี่ยครับคือไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรไม่รู้ละฉันเอาหมดทุกทางอะไรฉันอะไรฉันทำได้ฉันทำหมดแหละฉันเอาตลาดล่างด้วยฉันเอาตลาดกลางด้วยเอาตลาดบนด้วยเนี่ยคือความคิดของคนเอเชียนะครับเอ้ยฉันทำยังไงก็ได้ของเนี่ยมันถึงทุกคนนะเพราะคนมันเยอะประชากรมันเยอะครับเพื่อนๆนึกภาพเดี๋ยวคนยุโรปมันน้อยครับถูกไหมล่ะครับพอมันน้อยแล้วมันต้องขึ้นราคาครับเป็นกลไก economic นั่นแหละครับทุกท่านแต่คนเอเชียนะครับคนเอเชียมันมีมากครับปริมาณมันเยอะครับถ้าเพื่อนๆไปทำสินค้าให้มีราคาสูงเนี่ยครับอดตายนะครับเนี่ยคือมันก็เลยสะท้อนออกมาเนี่ยครับเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับศึกษาประวัติศาสตร์ทั่วทุกมุมโลกนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีความที่เหมือนกันมากเลยครับแล้วก็ซ้ำรอยเสมอเลยครับทุกท่านประวัติศาสตร์นะครับมักจะซ้ำรอยเดิมเสมอนะครับหรือภาษาอังกฤษก็เรียกว่า revolution นะครับหมายถึงว่ามันมักจะกลับไปที่เดิมเสมอนะครับมันมีการรวมชาติได้ครับมันก็ต้องมีการแตกแยกครับพอแตกแล้วก็รวมใหม่นะครับเพื่อนๆดูจีนก็ได้ครับมันแตกหลายครั้งมากเลยครับพอแตกแล้วใช่ไหมแล้วก็มีคนคนหนึ่งครับเป็นรวมชาติมาเป็นชาติใหม่ครับแล้วก็มีคนมาทำให้มันแตกแยกอีกครับแล้วก็เป็นรวมใหม่ครับเหมือนกันเลยครับทุกประเทศเป็นลักษณะนี้หมดเลยครับไม่มีประเทศไหนครับที่มันอยู่ยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็นอมตะครับทุกท่านอยู่ได้อย่างมากนะครับไม่กี่สี่ห้าร้อยปีครับก็ล่มสลายนะครับเป็นธรรมชาติของโลกนี้ครับทุกท่านต่อให้เราจะใช้ระบบทุนนิยมในปัจจุบันก็ตามครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับทุกท่านแม้ว่าโลกเรานะครับจะเปลี่ยนไปใช้ระบบทุนนิยมนะครับหรือว่าโลกเราเนี่ยครับจะใช้ระบบฮ่องเต้นะครับระบบกษัตริย์นะครับระบบต่างๆมากมายครับทุกอย่างนะครับมันต่างกันที่แนวคิดครับแล้วก็อุดมการณ์นะครับแต่การกระทำอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็ยังคงเหมือนเดิมครับส่วนแอดนะครับมาชอบสามก๊กได้ยังไงครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะว่าแอดนะครับในสมัยเด็กครับแอดเนี่ยครับจะเคยได้อ่านเรื่องพวกเพราะว่าน้ำพุนะครับน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะน้ำพุอมตะอะไรพวกนั้นแหละครับเป็นนิยายตอนเด็กๆครับเพราะว่าหนังสือมันไม่ได้เหมือนยุคปัจจุบันนะครับสมัยก่อนเนี่ยครับอีบุ๊กอะไรยังไม่มีเลยครับโลกออนไลน์เนี่ยครับยังไม่ได้อ่านได้เกินขนาดนี้แบบฟรีๆนะครับคือแอดนะครับเกิดในพื้นที่สีแดงนะครับที่จังหวัดตรังนะครับเป็นคนไม่ได้รวยหรอกครับจนๆนี่แหละครับก็หาเช้ากินค่ำเนี่ยครับก็มีแต่ชุมชนที่เป็นสลัมอ่ะก็อยู่กันอย่างนั้นนะครับมีหนังสือได้อ่านก็บุญแล้วครับไปอ่านในห้องสมุดครับตอนเด็กๆจำได้เลยครับแล้วก็แอดเนี่ยครับจะไปอ่านนิทานอะไรต่างๆมากมายครับเอ้ยปุกก้านั่นใช่ไหมปุกก้าบ้างบางทีก็ไปอ่านพวกอเล็กซานเดอร์อะไรพวกนี้ครับหรือว่าจะเป็นพวกปรัชญาอะไรเนี่ยก็อ่านมาเรื่อยๆครับอ่านมีอะไรก็อ่านไปก่อนครับตอนนั้นครับเสร็จแล้วพอเริ่มโตขึ้นครับแอดจะไปศึกษาของอาหรับก่อนนะฝั่งอาหรับนะครับก่อนที่จะมาสามก๊กนะครับไปดูฝั่งอาหรับครับแล้วก็ดูอียิปต์นะครับดูตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่ตอนแรกๆเลยครับเพราะว่ามันมีนิการ์ตูนใช่ไหมมีนิทานนะครับพวกครูอะไรเขาฉายให้ดูครับแอดก็ดูหมดเลยครับตอนนั้นนะครับเขาให้ดูอะไรก็ดูหมดอ่ะมีอะไรอ่านก็อ่านหมดนะครับ แล้วก็ดูตั้งแต่อียิปต์นะครับอียิปต์เนี่ยครับก็เหมือนกันเลยครับทุกทั่วโลกนะครับมันจะเป็นลักษณะเดียวกันเลยครับก็คือมีการรวมกันได้ครับพอรวมกันได้แล้วก็เจริญรุ่งเรืองกี่สุดครับแล้วก็ร่วงสุดครับแล้วก็กลับมายืนใหม่ครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ pattern ของโลกนะครับแล้วก็จะมีเจ้าโลกนะครับพอเจ้าโลกขึ้นมาสุดครับก็ต้องลงไปครับพอลงเสร็จแล้วก็มีมหาอำนาจคนใหม่ครับเนี่ยโลกของเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับ มาถึงเรื่องด้านการปกครองมากดีกว่าครับทุกท่านในด้านการปกครองเนี่ยครับคนเอเชียนะครับหรือว่าคนจีนก็ได้ครับคนจีนนะครับการปกครองของสมัยก่อนนะครับระบบฮ่องเต้ใช่ไหมครับ แนวคิดของระบบฮ่องเต้นะครับกับฝั่งตะวันตกเนี่ยก็ก็ต่างกันอีกครับทุกท่านฮ่องเต้อย่างเราเนี่ยครับหมายถึงว่าคือคุณเป็นฮ่องเต้ใช่ไหมหมายถึงว่าพระเจ้าส่งมาเนี่ยถ้าคุณบริหารจัดการไม่ดีนะคุณไม่สามารถครองใจคนได้แล้วทำให้ประชาชนเนี่ยครับมีอยู่มีกินนะครับคุณก็สามารถโดนปลดได้นะครับโดนเด้งได้นะครับนี่คือแนวคิดของคนเอเชียนะครับซึ่งคนยุโรปเนี่ยครับก็ต่างกันครับหมายถึงว่าคุณเป็นเจ้าใช่ไหมเอ้ยแม้ว่าอะไรก็ตามคุณบริหารไม่ดีใช่ไหมเราแค่เปลี่ยนคนนะเปลี่ยนคนเนี่ยหมายถึงว่าเปลี่ยนคนในวงญาตินั่นแหละครับคนในเครือข่ายเครือญาติเดียวกันครับทุกท่านซึ่งแนวคิดเนี่ยครับมันก็เลยต่างกันครับมันเป็นแนวความคิดเนี่ยที่ต่างกันครับสุดมันก็เลยเกิดปัญหาอีกอย่างนะครับว่าภายในจีนนะครับมันก็เลยเกิดการแย่งชิงอำนาจบ่อยครับล่มสลายบ่อยครับแล้วก็เกิดการแย่งอำนาจกันประจำเลยครับเพราะทำไมล่ะครับอ่ะพอมีฝ่ายหนึ่งมากบฏใช่ไหมล่ะเพราะว่าคุณไม่ fix ไปหมายถึงว่าคุณต้องเป็นตระกูลนี้ตระกูลเดียวนะถึงจะบริหารได้นะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับพอฝั่งยุโรปใช่ไหมล่ะโอเคคุณบริหารแย่ใช่ไหมเราแค่เปลี่ยนลูกเปลี่ยนอะไรของคุณใช่ไหมแต่ปัญหาก็คือว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นไปได้เลยครับคุณต้องเปลี่ยนได้เฉพาะคนในเครือญาตินะครับมันก็เกิดปัญหาอีกครับถ้าเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องนะครับทั้งตระกูลเลยนะครับประเทศก็ล่มสลายได้เหมือนกันครับมันก็ได้อย่างเสียอย่างเห็นไหมล่ะเพื่อนๆเห็นไหมแนวคิดนะครับมันก็เลยสะท้อนเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็แอดนะครับได้ไปอ่านนิทานเรื่องนะครับเป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องผู้ร้อยแปดผู้กล้านะครับแห่งเขาเหลียนซางนะครับซึ่งในเขาเหลียนซางนะครับเราจะอ่านแล้วก็จะงงครับคือมันจบแบบงงๆครับแบบจีนๆนะครับก็คือว่ามันมีคนไม่พอใจในบ้านเมืองนะครับแล้วก็ไปรวมตัวกันที่ภูเขาครับแล้วก็แล้วก็จะมีแบบว่ามาก่อกวนนะครับมาก่อรัฐประหารนะครับเพื่อปกป้องเรียกความยุติธรรมนะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ชนะฮ่องเต้ได้นะครับคนฮ่องเต้ที่ปกครองไม่ดีนะครับในสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับไอ้นิทานนี้มันมานานแล้วครับตั้งแต่ราชวงศ์ซ่งนะครับทุกท่านแล้วก็แอดก็เลยไปเจาะลึกนะครับว่ามันมันจะสื่ออะไรกันแน่นะครับมันสะท้อนได้เยอะเลยนะครับนิทานเรื่องนี้ครับสะท้อนเรื่องแรกก็คือเรื่องความคิดครับว่าคนที่มีปัญญานะครับคนที่เป็นพวกนักปราชญ์นะครับพวกที่เขาเรียกว่านักพจน์อะไรไม่รู้นะครับไอ้พวกนักพจน์หรือว่านักคนที่มันฉลาดฉลาดนะครับพวกพวกหัวกะทิระดับประเทศนะครับเขาจะไปรวมตัวกันนะครับหรือไปอยู่ที่ภูเขาครับสังเกตไหมครับมันจะมีภูเขาเลยครับนั่นนะครับนี่ก็คือผลจากนิทานเรื่องนี้ครับทุกท่านมันก็เลยเปลี่ยนความคิดของคนจีนไปเลยครับพอพวกคนเก่งๆพวกนี้ครับเราจะรู้ที่อยู่นะครับว่าเอ้ย ถ้าคนพวกนี้ครับมารวมตัวกันที่ภูเขาเมื่อไหร่นะหรือว่าจะเป็นยุคบ้านเมืองในสามก๊กก็เห็นเห็นใช่ไหมล่ะครับว่าจะมีพวกคนเก่งๆนะครับชอบไปอยู่ภูเขาหรือว่าจะเป็นขงเบ้งอ่ะขงเบ้งไปอยู่ภูเขามันก็เหมือนเป็นแบรนด์นะครับการสร้างแบรนด์นะครับว่าเอ้ยฉันเนี่ยนะไม่พอใจการปกครองของบ้านเมืองนะฉันก็เลยมาอยู่ภูเขานะถ้าใครอยากเนี่ยมาเรียกฉันไปช่วยงานเนี่ยมาทำงานใหญ่ได้เนี่ยก็มาเรียกฉันที่ภูเขาได้เลยครับมันเหมือนเป็นการแลนด์มาร์คไปเลยครับว่าคนเก่งนะครับต้องอยู่บนภูเขาครับเสร็จแล้วเวลาพวกแม่ทัพเนี่ยว่าพวก นักปกครองเนี่ยครับต้องการคนเก่งครับก็ไปที่ภูเขาครับไปซื้อตัวเข้ามาครับเพื่อนๆเห็นไหมว่าแค่นิทานเลยเนี่ยครับมันก็เลยสะท้อนได้เยอะเลยนะครับว่าเอ้ยเขาเขาคิดอย่างนี้จริงๆนะคนจีนนะเสร็จแล้วมันก็สะท้อนได้อีกอย่างหนึ่งว่าเอ้ยถ้าคุณเนี่ยทุกคนเนี่ยมันสามารถคิดต่างกันได้ครับทุกท่านมันมีร้อยแปดผู้กล้าเนี่ยครับเพื่อนๆไปดูในตัวรายละเอียดนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยครับว่าแต่ละคนเนี่ยครับก็เจอปัญหาที่ต่างกันครับทุกท่านเจอความไม่พอใจนะครับหรือความอยุติธรรมนะครับที่มันแตกต่างกันไปครับทุกท่านแล้วก็ไปรวมตัวกันนะครับที่ภูเขาลูกนั้นแหละครับนี่คืออีกข้อนะครับว่าคนเราเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันครับทุกท่านคิดต่างกันได้ครับทุกท่านแต่ทุกคนนะครับต่างโดนกดขี่นะครับนี่ก็คือ keyword สำคัญนะครับทุกคนนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับจึงได้ไปรวมตัวนะครับเพื่อกอบกู้นะครับแล้วก็เรียกคืนความยุติธรรมนะครับนี่คือบทเรียนจากนิทานเรื่องนี้ครับ วันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนครับทุกท่านก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะส่วนอยากคอมเมนต์อะไรก็ใต้คลิปก็ตามสบายเลยครับทุกท่านแล้วก็อยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็บอกได้เลยครับพูดเร็วไปไหมพูดช้าไปไหมหรือว่ายังไงบอกมาได้เลยครับเต็มที่ครับ